สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel นะครับกับรายการเจาะก่อนเกม Match Focus นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับผมรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี หรือว่า EURO U-21 นะครับผมปี 2025 ที่สโลวาเกียเป็นเจ้าภาพนะครับผมจัดที่สโลวาเกียครับ ก็มีผลการแข่งขันดังต่อไปนี้ครับเราไม่เรียงตาม A B C D เราจะเรียงตามวันที่เขาทำการแข่งขัน นะครับผมใครมาก่อนเราก็พูดคนนั้นก่อนใครมาทีหลังเราก็พูดทีมนั้นทีหลังนะครับเอาง่ายๆ เริ่มจากกลุ่มC ก่อนนะครับก็เป็นจอร์เจียแพ้โปรตุเกสไปครับ0-4นะครับถ้าชนะโปรตุเกสได้นี่เข้ารอบเลยนะมีสิทธิ์เลย ใช่ใช่ แต่ว่าแพ้ยับเลยครับ0-4โปรตุเกสชนะจอร์เจียไป 4-0 นะครับโดยที่จอร์เจียโดนใบแดงด้วยนะครับผมพอโดนใบแดงปุ๊บเหลือ10คนครับเสีย0เลยครับผม เสียประตูแบบง่ายๆก่อนแล้ว 1-0 แล้วก็ในครึ่งแรกนะแต่เสียครึ่งหลังและเสียครึ่งหลังอีก3ลูกนะครับแพ้สบายเลยครับ0-4ครับโปรตุเกสถล่ม 4-0 แล้วก็3นัดไม่เสียประตูเลยยิง จอร์เจียได้4ยิงโปแลนด์ได้5ยิงฝรั่งเศสไม่ได้แต่ก็ไม่เสียสรุปยิงได้9ไม่เสียเลยนะครับผม ทางฝั่งของโปรตุเกสนะครับโหดมากๆนะครับทีนี้มาดูทางฝั่งของฝรั่งเศสกันบ้างนะครับก็เอาชนะโปแลนด์ที่ตกรอบไปแล้วได้แบบสบายๆครับ4-1คือปกติภาพรวมโดยรวมก็ยังดูเหนือกว่าโปแลนด์อยู่แล้วนะในเรื่องของ ตัวผู้เล่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยและโปแลนด์ตกรอบไปแล้วก็คือไม่เอาแล้วแน่ๆเพราะนั้นฝรั่งเศสยิ่งเล่นสบายเข้าไปใหญ่ชนะแบบง่ายๆเลยครับ4-1ทำให้ จบเกมทั้งสองคู่นี้นะครับผมตารางคะแนนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าโปรตุเกสมี7คะแนนฝรั่งเศสมี7คะแนนจอร์เจียมี3โปแลนด์ไม่มีคะแนนนะครับ ก็ทำให้ต้องมาดูประตูได้เสียกันปรากฏว่าโปรตุเกสดีกว่าฝรั่งเศสครับทำให้โปรตุเกสเป็นที่1เป็นแชมป์กลุ่มฝรั่งเศสเป็นที่2ครับแต่รองแชมป์กลุ่มครับของกลุ่ม C อันนี้มาดูกลุ่ม A กันบ้างนะครับสเปนกับอิตาลีครับเข้ารอบไปแล้วทั้งคู่แย่งที่1ของกลุ่มกันนะครับสรุปว่าจบเกมเสมอกันไปที่1-1นะครับก็ทำให้สเปน ยังเป็นที่1ของกลุ่มอยู่ดีนะครับผมด้วยประตูได้เสียที่บวก2เท่ากับอิตาลีแต่ว่ายิงได้มากกว่าอิตาลีครับทำให้สเปนเป็นที่1ครับอิตาลีเป็นที่2ส่วนโรมาเนียกับสโลวาเกียโรมาเนียแพ้สโลวาเกีย1-2นะครับผมก็เจ้าภาพก็ยังไว้ลายครับนัดสุดท้ายยังเอาชนะ โรมาเนียไปได้2-1นะครับทำให้สโลวาเกียมี3คะแนนโรมาเนียไม่มีคะแนนครับแต่ตกรอบทั้งคู่อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นสโลวาเกียไม่ได้แชมป์แน่นอนนะครับเพราะว่า ตกรอบไปแล้วเพราะฉะนั้นรอบนี้ตัวเป็นเจ้าภาพแต่แชมป์เป็นทีมอื่นครับแต่ทีมที่เหลือที่เข้ารอบไปแล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันว่ามีใครบ้างตอนนี้ยังไม่บอกขออุบไว้ก่อน ขออุบไว้ก่อน แล้วก็เดนมาร์กฟินแลนด์ฮอลแลนด์ยูเครนครับกลุ่ม D เดนมาร์กเสมอฟินแลนด์ครับ2-2เดนมาร์ก นำฟินแลนด์ก่อน2-0แต่ก็โดนฟินแลนด์ตีเสมอ2-2แต่ต่อให้เดนมาร์กได้แค่เสมอฟินแลนด์ก็เพียงพอครับต่อการที่เป็นแชมป์กลุ่มมี7คะแนน ใช่ นะครับไม่เน้นแล้วแล้วฟินแลนด์ก็ มาลุ้นเอาก็ไม่ทันแล้วครับยังไงก็ไม่ชนะก็ตกรอบอยู่ดีใช่ครับ ส่วนฮอลแลนด์ก็ชนะยูเครนได้2-0พลิกสถานการณ์จากตกรอบกลายเป็นมาเข้ารอบนะครับเพราะฉะนั้นครับเดนมาร์กที่1ฮอลแลนด์ที่2นะครับเข้ารอบไปส่วนยูเครนครับตกรอบแล้วก็ฟินแลนด์ก็ตกรอบเช่นเดียวกันครับ กลุ่ม D นะครับเดี๋ยวนี้มาดูกลุ่ม B นะครับ สโลวีเนียสาธารณรัฐเช็กแล้วก็อังกฤษแล้วก็เยอรมันนะครับ ปรากฏว่าสโลวีเนียแพ้เช็ก 0-2 แล้วก็อังกฤษแพ้เยอรมัน 1-2 นะครับไม่ ชนะนะครับสำหรับอังกฤษก็แซงเยอรมันขึ้นที่1ไม่ได้นะครับ แถมมีหนำซ้ำตัวเองแพ้เยอรมันด้วยนะครับแต่ยังดีที่เช็กนะครับช่วยไว้ เอาชนะสโลวีเนียไป 2-0 ทำให้ อังกฤษได้4คะแนนก็จริงแต่เพียงพอต่อการเข้ารอบ นะครับเพราะเช็คดันแพ้2นัดแรกแพ้รวดไปก่อนแล้วทำให้ตกรอบก่อน แต่เกมนี้ช่วยเขี่ยสโลวีเนียตกให้อีกทีนึง นะครับผมโอ้ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยกันเลยทีเดียวนะครับก็เยอรมันที่1ครับอังกฤษที่2นะครับผมทำให้รอบต่อไปครับรอบไปในสุดท้ายครับ เตะกันคืนวันเสาร์นะครับผม2คู่มีเวลา5ทุ่มกับตี 2ซึ่งตี 2ไปต่อเช้าวันอาทิตย์นะ แล้วก็คืนวันอาทิตย์5ทุ่มและตี 2ในของคืนวันอาทิตย์แล้วไปต่อเช้าวันจันทร์นะ โอเคนะครับ ก็เรียงตามที่ผมบอกเลยเสาร์กับอาทิตย์5ทุ่มตี 2 5ทุ่มตี 2โปรตุเกสเนเธอร์แลนด์หรือโปรตุเกสฮอลแลนด์นั่นเองครับก็จะเป็น ชาติที่มีเขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์อันดีในสมัยก่อนกับไทย ใช่มาค้าขายมาติดต่อการทูตอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่งั้นจะมีหมู่บ้านโปรตุเกสหรือบ้านฮอลันดาที่อยุธยาครับเนี่ยแหละครับสองชาตินี้ก็มีทั้งคู่ก็คือทั้งโปรตุเกสและก็เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เนี่ยแหละครับ ใช่แต่รอบนี้ครับต้องมาเจอกันเองนะครับเพราะฉะนั้นจะมีทีมเดียวที่เข้ารอบอีกทีมนึงตกรอบแน่นอนจะเป็นโปรตุเกสหรือฮอลแลนด์ครับ รอลุ้นกัน นะครับผมแล้วก็เดนมาร์กเจอฝรั่งเศสเอายังเร็วไปเอาสเปนกับอังกฤษก่อนสเปนกับอังกฤษเตะคืนวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์นะครับผมก็ โปรตุเกสที่ 1C เจอที่ 2D อันนี้ที่ 1A เจอที่ 2B นะครับสเปนเจออังกฤษนะครับ ใช่ สนุกแน่นอนแล้วก็เดนมาร์กกับฝรั่งเศสเจอกันอีกแล้วเหรอครับเนี่ยเจอบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นบอลโลกบอลยูโรชุดใหญ่หรือว่าบอลยูโรเนี่ยU21ก็เจอกันอีกนะครับ คู่กันแล้วไม่แพ้กันเจอกันบ่อยมากครับเดนมาร์กกับฝรั่งเศส นะครับผมที่1 D เจอที่2 C นะครับแล้วก็ เยอรมันกับอิตาลีเยอรมนีอิตาลี คู่ดึกสุดเลยของวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์ นะครับผม ก็ที่ 1 B เจอที่ 2 A นั่นเองนะครับ ซึ่ง เราได้ทำการค้นหาข้อมูลกันเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่า เอาเปิด โอ้ยปรากฏว่าอยู่นั่นอ่ะโอเค สเปนกับอังกฤษใครชนะไปเจอกับโปรตุเกส เนเธอร์แลนด์ ใช่ก็คือสายบน นะครับ สายบน สเปนอังกฤษโปรตุเกสเนเธอร์แลนด์โอ้โหถ้าสเปนเจอโปรตุเกสนี่สนุกเลยนะ พอเพิ่งเจอกันไปใน ยูฟ่าเนชั่นลีกและเป็นโปรตุเกสที่ได้แชมป์คริสเตียโนโรนัลโดและได้ชูถ้วยอีกหนึ่งรอบ นะครับผม ส่วนสายล่างครับ หรืออีก ทางหนึ่งเขาบอกว่าสายซ้ายสายขวา บางที่บอกสายบนสายล่างก็นั่นแหละสายขวาหรือสายล่างเนี่ยสายบนก็สายซ้ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม สายล่างเยอรมันอิตาลี ใครชนะไปเจอกับเดนมาร์กฝรั่งเศสนั่นหมายถึงว่าถ้าเยอรมันเจอฝรั่งเศสก็หนังม้วนเดิม มีสิทธิ์ที่เป็นฝรั่งเศสทะลุไปอีก แต่ถ้ามันเกิดเป็นอิตาลีเจอ ฝรั่งเศสหรือว่าเยอรมันเจอเดนมาร์กหรืออิตาลีเจอเดนมาร์กอะไรเงี้ยอันนี้อีกเรื่องนึง ใช่สนุกแน่แต่เขาว่ากันว่าเหมือนสายล่างจะเบาแต่ก็ไม่แน่หรอกครับ ไม่แน่หรอกครับ อะไรเกิดขึ้นได้ พลิกแพงพลิกผันกันได้หมดอ่ะเพราะว่า U21 นี่มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆขนาดเดนมาร์ก ว่าดูมันเป็นรอง ยังชนะฮอลแลนด์ได้เลยเห็นไหมไม่แน่สโลวันบาติสลาวาอ๋อบาติสลาวาไงเมืองหลวงของประเทศสโลวาเกียนะครับ เตะกันเสร็จในสุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์ ไปเจอกัน 25 มิถุนายนนั่นหมายถึงว่าเตะกันกลางสัปดาห์หน้า นะครับผม2คู่อีกคู่หนึ่งเตะที่โคซิเซ่ นะครับนัดชิงเตะกันคืนวัน อาทิตย์ที่28 มิถุนายน ก็คือประมาณวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ใช่ ถ้าเตะ 3 ทุ่มแสดงว่าบ้านเราอาจจะดึกไปตรงเช้าวันอาทิตย์ที่29 มิถุนาประมาณนี้ครับแต่ไม่เกิน30 มิถุนายนนี้รู้ผลแน่นอนว่าใครจะได้แชมป์ยูโรU21 นะครับเพราะเตะกันภายในเดือนนี้เดือนเดียวเลย ไม่หลุดไปถึงเดือนกรกฎาคมแน่นอน นะครับผมก็รอลุ้นกันนะครับ รักใครเชียร์ใครก็ตามลุ้นกัน โปรตุเกสฮอลแลนด์สเปนอังกฤษหรือเยอรมันอิตาลีเดนมาร์กฝรั่งเศสใครจะเป็นแชมป์ EURO U-21 ครับ รอลุ้นกันนะครับผมกับ เจาะก่อนเกม Match Focus ก็ตามสัญญาครับเราก็นำมาพูดกันแล้วเพราะว่าเราก็รอรอบน็อกเอาท์เนี่ยแหละ ถ้าได้ผลออกมาเมื่อไหร่หรือว่ารู้ว่าใครจะได้เจอกับใครเมื่อไหร่ เราจะนำมาพูดคุยกันทันทีนี่แหละครับก็มา เจอกับคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วแล้ว รอลุ้นเอาแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะเข้าไปรอบ ตัดเชือก <laughs> รอบตัดเชือก ตัดเชือกเอาเชือกมาตัดดิเดี๋ยวตัดเลย นะครับผมโอเคไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนกับเจาะก่อนเกม Match Focus หมดเวลาเจาะแล้วครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ